วันนี้มาเจอเรา3คนมีอะไรเล้าใจแน่นอนครับ อัปเดตราคาส่งท้ายปีครับลดล้างสต็อกครับ ราคา ไม่ซื้อไม่ได้แล้วครับ มาง่ายๆเลยมาดูกันนิดหนึ่ง อันนี้อะไร Accord Tech ท็อปสุดป้ายแดงล้านปลาย วันนี้เหลืออะไรครับน้องเมย์
คันนี้นะคะ วันนี้เหลือแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โห ราคานี้ไม่ซื้อหรอครับ ไม่แสนโลนะ มือเดียวป้ายแดงนะ คันนี้ ปี 15 G9 นะฮะปี 15 G9 เหลือเท่าไหร่เนี่ย
โอ้คันนี้ลดจุกๆเลยนะคะ จาก 499,000 เนี่ย เหลือแค่ 449,000 บาท ลด 50,000 บาทเลยนะคะ
สภาพโคตรดีครับ เก็บงานมาให้เรียบร้อยครับ พร้อมซิ่งรับปีใหม่เลย คันนี้ G10 1.5 EL มือเดียวป้ายแดงครับ เป็นไง รถสวยมากๆครับ ป้ายแดงนี่ก็ล้านปลายนะน้องน้ำเท่าไหร่วัน
ล้านปลายกันไป Accord G10
นี้ เราเหลือเท่าไหร่กันเนี่ย
จากราคานะครับ899 ตอนนี้เหลือ 859 นะครับคันนี้
ไม่ซื้อจริงๆหรอ
ถูกมาก Accord Tech G10
ลดให้ขนาดนี้เนี่ยกรีดเลือดให้แล้วครับลดล้างสต็อกเลยครับ FE สุดหล่อ RS ด้วย
RS แท้ด้วยคันนี้
มือเดียวป้ายแดงไม่20,000 กว่าปะ
26,000
โอ้โห ขายเท่าไหร่
ราคานะฮะตอนนี้พิเศษมากๆนะถูกสุดในตลาดเหลือแค่ 889,000 บาทนะครับผม
โหเบียดทุนนะครับบอกเลยครับ
ถูกมาก
ถ้าไม่ซื้อรถตอนนี้นี่บอกเลยราคาตอนนี้ FK Hatchback 5 ประตูคันนี้ไม่ใช่ RS เนาะแต่เป็น 5 ประตูนะ
เป็น 5ประตู 1.5 เทอร์โบ
เป็นไงน้องน้ำราคาคันนี้
คันนี้นะครับลดราคาจาก 799 เหลือ 769,000 บาทนะครับผม
โครงสร้างเดิมทุกคันครับบางคันเก็บสีเก็บริ้วรอยเท่านั้นครับรถร้านเราสวยแน่นอนคันนี้มาต่อครับ
นี่มาดูต่อไป
Camry Estimo ปีอะไรเนี่ยน้องเมย์
คันนี้ปี 15 นะคะ เป็น ตัว Extimo ด้วยนะคะ ราคาแค่ 549,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โหรถอีกแล้วรถทุกคัน กันนำ GLA นี่ GLA มือเดียวป้ายแดงไม่น้อยด้วยผมจำได้คันนี้นะครับผมไปซื้อมาเองนะครับเหลืออะไรครับ
คันนี้นะคะ ไมล์แค่ 47,000 รับประกันไมล์แท้นะคะ มือเดียวโครงสร้างเดิม 1,199,000 บาทเองค่ะ
จากราคา1.2 ล้าน นี่ใครเป็นคนลดราคาเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูสต็อกหน่อยนะไปดูทุนหน่อยขาดทุนหรือเปล่าเนี่ย
ลดเป็นแสนนะคะคันนี้
คันต่อมาครับอันนี้อะไร CRV 1.6 EL Top เฮ้ยได้ชุดแต่งด้วยนะ
ชุดแต่งแล้วคันนี้ได้เครื่องดีเซลด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลย
ชุดแต่งโมดูโลแท้นะครับเบิกศูนย์50,000ต้องมีเท่าไหร่นะเหลืออะไร
นะคะ คันนี้อยู่ที่ 779,000 บาทเท่านั้นค่ะ
จาก 820,000
แล้วก็ ออกรถฟรีดาวน์นะ0 บาทได้ด้วย
ผ่อนหมื่นต้นๆ
ค่ะ
เฮ้ยใช้ดีนะตัวนี้7ที่นั่งด้วย อันนี้อะไรอ้าวมา Ford Everest ขับ4ขับ4ขับ4 3.2 ใช่ไหมใช่
ตัวนี้ไทเทเนียมพัดนะคะ ตัวท็อปสุดค่ะ
ปี
ปี 17
17เฮ้ยได้ล้อนะ นี่ล้อใหม่ยางใหม่นะ ใช่ไหมแม็กอะไรนะน้องน้ำอันนี้
โอเอซิส
ล้อใหม่ยางใหม่มีโป่งครับอันนี้ผมเป็นคน เราเบิกมาให้เองครับไม่ใช่ติดมาจากรถนะ ทั้งชุดนี้เฉพาะชุดแต่งนี่ก็ประมาณ50,000แล้วคันต่อมาครับ Toyota Fortuner PPV อเนกประสงค์ คันนี้ปีอะไรอ่ะ
คันนี้ปี 15 นะคะ
ขายเท่าไหร่
799,000 บาทค่ะ
จากเท่าไหร่เนี่ยโอ้ 800,000วะ
จาก 819,000 บาทนะคะ ลดมาให้ทันทีเลย 30,000 บาท
มีคันไหนไม่ลดมั้งเนี่ย
เดี๋ยว
รวมๆนี่ลดมานี่หลายแสนแล้วนะนี่ขาดทุนแล้วเนี่ยตายตายตายอ่ะมากันต่อ ปาเจโร่สปอร์ตสีบอลเงินมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์หลักหมื่นป่ะ
หลักหมื่นนะคะคันนี้ไมล์70,000
ใช่ไหม
กว่าๆเองนะคะ
เท่าไหร่
ราคา 699,000 บาทค่ะ
โอ้โห คันต่อมา Fortuner คันนี้เป็นตัวอะไรนะ 2.4
2.4G ค่ะปี
เอา
2020 นะคะ
ไมล์ 30,000ป่ะเราขายเท่าไหร่วันนี้
ประมาณนี้
1,900,000 บาทเป็น 2.4 2.4G นะแล้วก็
เฮ้ย
รถสีเดิมทั้งคันไมล์30,000 กิโลแท้ด้วย
เกือบราคาทุนแล้วนะคันนี้
ใช่ถูกมาก
เดี๋ยววาร์ปเลย
ถูกมากๆเลยคันนี้ นี่มาดูต่อนี่เดี๋ยวผมพามาดูนี้
นะ
ให้เป็นข้างครับ
ไป ยังไง อันนี้อะไรนะ HRV
นี่ Toyota CHR
เอ้ยไม่ใช่พูดผิด
CHR
CHR โอ้ย
CHR คันนี้เป็นตัว
ลดราคาจนเบอร์
ท็อปเบนซินนะฮะราคาเราตั้งอยู่649เราไม่ขายเราขายอยู่แค่579,000 บาท
โห
ราคาแบบทุกคันนี่แบบ
นี่ มันต่างนะไอ้คันเนี้ยที่มันเป็นตัว minor change แล้วใช่ป่ะ
ใช่เป็นตัว minor change ครับผม
มันจะเป็นล้อแม็กลายนี้แล้วก็หลังคาดำ
ใช่หลังคาดำแล้วก็นี่
FB
นี่
ปี 12ล้อมาล้อ
ใช่ ล้
ยางใหม่เบิกให้ใหม่นะแม็กใหม่ยางใหม่
อ CE 28
ทรงซิ่งนะฮะทรงซิ่งทรงซิ่งเท่าไหร่
ตอนนี้ราคาเหลือแค่309,000 บาทนะครับผม
ผมไม่อยากฟังราคาเลยจาก 340,000ป่ะ
ใช่ถ้าราคาแรกสุดคือ369,000หายไป40,000นะฮะลดไปให้เลยคันนี้40,000 บาททันทีเลย
โหขนลุกเลยครับขาดทุนครับ
นี่เหมือนกันครับคันนี้เหมือนกันเลย
ปีนี้ Civic FB คนละสีปีเดียวกันราคาเท่ากันป่ะ
ใช่ปีเดียวกัน ราคาเท่ากันขายเท่ากันเลยนะครับ309,000 บาทเหมือนกัน
มีให้เลือก2สีได้ล้อใหม่ยางใหม่เหมือนกันจัดทรงมาให้แล้วลาย CE 28ยางใหม่นะฮะซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วด้วยนะ
ใช่รถสวยมาก
Almera Eco Car
นี่คันนี้บอกเลยคันนี้ราคาตลาดแตกสุดๆไปเลยนะ ฮะ
ES Sport ใช่ไหม
เป็น e Sport Tech เอ้ยถูกต้อง
E ใช่ไหม
1.2 e Sport Tech
วันนี้อาจจะรวนๆกันหน่อยนะครับเพราะเห็นราคาแล้วตกใจนิดนึงนะฮะ
ใช่ราคาบอกเลยว่าหายไปเยอะมากนะหายจนตกใจ
มือเดียวป้ายแดง เอาไปเท่าไหร่
คันนี้นะฮะจาก 339,000 เหลือแค่ 269,000 บาท
ผ่อนเท่าไหร่เนี่ย
ผ่อนเดือน 5,000 กว่าบาทนั่นเอง
โหนี่
สวัสดีฟรีดาวครับผม
บิ๊กไบค์คันละ200,000ก็ผ่อนเท่านี้
กระบะบอกเลยว่าราคาตอนนี้แบบโอ้โหเนี่ยใครหาคันนี้บอกเลยว่า
นี่อะไรแคปโฟตัวเตี้ย
เป็นแค ปโฟ ปี18
มือเดียวป้ายแดง
แล้วบอกเลขไมล์นี้อาจจะงงนะฮะไมล์แค่ 18,000
เท่าไหร่เลขใหม่
ไม่แท้ด้วยเลขไมล์ 18,000
เฮ้ยได้ทะเบียนสวยนะนี่ทะเบียน 20,000ต้องมีนะ
ทะเบียน 800 ใช
ให้ไปให้ไปไม่เอาอะไรแล้วปีนี้นะเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่
่ ใช่ ขายเอา connection ฮะ ไม่เอาอะไรทั้ง
ขายเอามันแล้วครับล้างสต็อกนะอ่ะ
ไม่เอา ราคาตอนนี้ก็คือเหลือแค่ 440,000เดี๋ยวนะมันเท่าไหร่วะนะ
อ้าว รถจนงงไปหมดแล้ว
คันนี้เหลือ 449,000
เดี๋ยวมันมีล็อกกลางอีกนะเดี๋ยวเราไล่กันนะโอ้โหคันนี้
ใช่ใช่
Revo เกียร์ออโต้ Z Edition ป่ะ
ใช่ใช่ Z Edition
ล้อใหม่ยางใหม่ครับเราเปลี่ยนให้แล้วครับตอนมามันยางมันดอกมันไม่ค่อยดีนะมันเบียดคุณว่า
คันนี้ได้ปีใหม่ คันนี้ได้ปี 2021
เลขไมล์หลักหมื่น
ไมล์แค่ 30,000 โลเท่านั้นเอง
ขายเท่าไหร่
ตอนนี้ขายอยู่แค่ 459,000 บาทนะ
จาก
จาก 519,000 ขายไป 5-6 หมื่น
นะครับกำไรผมครับที่พูดมานะครับกำไรแทบไม่เหลือแล้วนะครับบางคันเหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรครับสิ้นปีนะฮะเราลดล้างสต็อกครับนะฮะเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วตอนนี้ราคารถมือสองราคาลงและราคาดีมากๆจังหวะนี้แหละครับใครหารถอยู่แนะนำเลยครับคันนี้
อ่ะฮะ นี่ คันนี้นี่คือ Limited Edition หายากมาก
เฮ้ยยังหายากนะ
หายากมาก 2.8G เกียร์ธรรมดาขับ 4 นี่ครับ จากราคาเดิม 669,000 เหลือ 629,000 บาทเท่านั้นเอง
ส่วนใหญ่อ่ะมันจะไม่ใช่ตัว G ถ้าเกียร์ธรรมดา
สามารถ
คนไม่ค่อยซื้อ
จะเป็นตัว E
ตอนเจ้าของก็ซื้อไปแต่ผมก็งงๆอยู่พอไปซื้อเขาอ่ะ ก็มันมีคนหานะส่วนใหญ่ถ้าเกิดใช้งานจริงๆอ่ะเกียร์ธรรมดาขับ4ผมว่าแม่งแจ๋วอ่ะ
ใช่ นี่ครับ
Ford
Ranger
Ranger
2.2 XLS นะครับ ตัวสูง นี่คันนี้ไมล์ 99,000 นะครับ จากราคาเดิมตอนนี้
เหงื่อแตกเลย
369,000 ตอนนี้เหลือ 329,000 นะแล้วก็ได้รถมือเดียวป้ายแดง
โอ้ยตาย โอ้ยราคาเป็นไงโคตรจะเร้าใจเลย
ได้แม็ก ได้ยางใหม่หมดเลยนะ มีซุ้มล้อต่างๆแล้วก็นี่
อันนี้อะไรดีแม็ก
อันนี้
ท็อป จำได้แล้วไมค์ก็น้อยด้วย
ใช่ อันนี้เป็น 1.9 เป็นตัว Z Prestige DDI ตัวนี่นะครับ เป็นตัว Navy ด้วยนะ
สวยนะเนี่ย
ได้สีขาวมุกเนี่ย ดูดิ ยิ่งโดนแดดยิ่งเกล็ดมุกยิ่งชัด
มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยแต่รับประกันทุกคันนะโครงสร้างเดิมนะ เงื่อนไขไฟแนนซ์เราผ่านง่ายมาคุยกันนะครับมาเข้ามา
คันนี้ราคาจาก 629,000 ใช่ไหมเหลือแค่ 569,000 บาทเองนะครับ ได้เป็น4ประตูออโต้นะ สวยมากอันนี้
ปาเจโร่คันนี้ขับ4นี่ล้อยางซิ่งนะฮะล้อยางซิ่งคันนี้ ปีอะไรเนี่ย12แอร์ลาวแล้วนี่
ปี 12 ค่ะคันนี้
แอร์ลาวยัง แอร์ลาวแล้วแอร์ลาวแล้ว ยอดจัดไฟแนนซ์นี่ท่วมๆเลยนะขายเท่าไหร่
439,000 บาทค่ะ
ฮะ จาก 501,000ตายแล้วตายแล้วตายตายตายอ่ะคันนี้ 2.5 GT
2.5 GT เป็นตัว 4 wheel นะคะตัวนี้
ขับ4เหมือนกันเหรอ
ขับ4เหมือนกันค่ะพี่
โอ้เท่าไหร่
ถ้าคำว่า ราคาเดียวกันค่ะพี่สเปคเดียวกันนะคะ
สเปคเดียวกันเลยเหลืออะไร
จัดไปเลยค่ะ 439,000 บาทเหมือนกันนะคะคันนี้นะคะ
สองคันนี้ผมขาดทุนต้องมีคันละ 40,000 จำได้แวบๆไอ้คันนี้ขายมาที่จอดเต็มแล้วแน่นเนี่ยล้นหมดเลยอันนี้
มีสีให้เลือกนะคะ
CRV 17
ปี 17 ค่ะ
ไม่ใหม่เท่าคันดำไหมนี่แสนต้น
ใช่ค่ะ ไมล์แสนต้นเท่านั้นนะคะ
เอาไป
รถโครงสร้างเดิมเลยคันนี้
เท่าไหร่
779,000 บาทค่ะ
เล้าใจเหลือเกินเฮ้ยมันใช้ดีมากนะผมก็ใช้อยู่เนี่ยคันนี้ผมขับอยู่สเปคเดียวกันนะ มา Civic FE อ้าวเบอร์แล้วครับขอโทษครับเบอร์ครับ
อันนี้ตัวอี
FE ตัว E ปีอะไรครับ19โอ้โห
สี่
บอกเลยนะราคาตอนนี้นะ โคตรถูกเลยเนี่ยนี่ได้มันเนอร์เชนแล้วนี่ เท่าไหร่อ่ะ400,000เท่าไหร่อ่ะ เหลืออะไรเนี่ยน้องใหม่
รถปี 19 นะคะคันนี้
โอ้โคตรใหม่เลย
รถปี 19 นะ
ผมขาดทุนคันนี้ต้องมี30,000นี่ G8 G8 อ้าวโอ้ยขอโทษครับรวมหน่อย
ปี 9 ค่ะ
G9 2.0 EL ปี14หรือ15นี่แหละน่าจะ15
อันนี้ปี 15 ค่ะพี่
มือเดียวป้ายแดงขายอะไรน้องเมย์
คันนี้เหรอคะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
อ้าวดู
รถเยอะ
ปรับราคากันจนงงไปหมดแล้วครับ
รถเยอะมาก
ไม่มีเพิ่มเลยไหมครับมีแต่ปรับลงครับ
ปรับลงนะคะ เป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าเนอะ
แล้วก็ลดล้างสต็อกด้วยนะครับ
คันนี้จะอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้ย
ผ่อนประมาณ 8,000 ปลายๆค่ะคันนี้
นี่ผ่อน 8,000 ได้ขับ Accord ป้ายแดงเท่าไหร่ตัวนี้1.3 ล้านมั้ง1.3 ล้านกับ1.4 ล้านโคตรคุ้มเลยนะ รถพวกนี้นะตอนนี้ราคามือสองอะมันน่าใช้มากนะครับ คันต่อมา G9 เหมือนกันแต่คันนี้เป็น 2.4 นะ ออปชั่นมันก็มีกล้องอะไรเพิ่มเข้ามาเนาะ 2.4 EL นะเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่สีบอลเงิน
2.4 EL นะคะ คันนี้อยู่ที่ เดี๋ยวดูก่อนนะ ราคาเล้าๆกันทุกคันเลยเนี่ยเอา
โอ้ เหลาใจ ปีอะไรเนี่ย ปี13ใช่ไหมน้องน้ำโอ้โห
ปี 13 ค่ะ คันนี้
เท่าไหร่เนี่ยเหลือเท่าไหร่
441 466
ขายเท่าไหร่
ดูดีรถจนตาลายหมดแล้วอะ
ใช่ครับนอกจากตาลายแล้วเหงื่อแตกด้วยครับ
เหงื่อแตกหมดแล้ว รถกระหน่ำมากคันนี้เหรอคะ
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ได้ฟังราคาแล้วตกใจ 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ
บ้า
จริงๆ
G9 2.4 EL
2.4 EL แล้วก็ Navigator นะคะ อันนี้
400,000 ต้น
ใช่เลย
อีโคคาร์กันเท่าไหร่200,000 300,000
ใช่เลยค่ะ
เป็นผมไม่ซื้อนะอีโคคาร์ คันนี้ตัวเทคเหมือนกันเทคเรามี2คัน
435
คันนี้ 2.4 เทคนะฮะจะบอกว่าเลขมาเยอะหน่อยแต่มีชุดแต่งมีเอ้ยไม่พูดผิดมีล้อและได้ช่วงล่าง Tein นะครับเฉพาะช่วงล่าง Tein ก็ประมาณ 70,000 ละ นะแล้วซันรูฟออปชั่นจัดหนักจัดเต็มป้ายแดง1.79 ล้านจำได้ครับตอนนั้นตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่เนี่ย
479,000 บาท คันนี้มีซันรูฟให้ด้วยนะคะ
ประหยัดไปล้านกว่าบาทตายตายตายไปยังไม่หมดมีตรงไหนอีก
ไม่หมดตามมาค่ะ
อ่ะ
ตามมาค่ะ ยังมีโปรแบบ รถน่าสนใจอีกเพียบเลยนะคะ
ไหน มาน้องน้ำมีแถวไหนอีกครับไหนดูกัน อ่ะ มา
นี่ฮะมาแก๊ง
โอ้ย
SUV ของเรามั่งใครชอบแบบว่ารถ
อันนี้
SUV รถไซส์กลางๆนะคันนี้ HRV นะ 1.8 E Limited ปี 15 นะ ไมล์ 88,000 นะครับคันนี้ราคาจาก 519,000 เหลือแค่ 459,000 หายไปเกือบ 60,000 ป่ะพี่
ใช่ครับ
โหแบบ
อันนี้นะครับตั้งแต่ที่อัดคลิปมานี่พูดมานะผมฟังแค่คร่าวๆนะยังไม่ดูตัวเลขนะ ขาดทุนเกือบทุกคันเลยครับเย่อ่ะมาวอลโว่
ไปให้ไปเรื่องสนุก
รถอเนกประสงค์ครับ
นี่ฮะ Volvo XC40 R Design แท้ปี 19 ไมล์ 100,000 ครับผม คันนี้ก็บอกเลยว่าราคาแบบโหยหายไปเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาจาก1,019,000 ตอนนี้เหลือแค่ 959,000 บาท
ขี่แตกครับรถแบบนี้ครับ
หายไปเกือบ 70,000 นะ
<laughs> ทุกชีวิตปลอดภัยในวันโว่ครับ
แต่ว่าเราก็จะไม่ปลอดภัยกันนะฮะตอนนี้
<laughs> แต่ผมเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วครับเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วครับรถครับสิ้นปีครับนะฮะผมปรับราคาให้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าซื้อตอนสิ้นปีนี้กับปีหน้าซื้อปีหน้าถูกกว่าไหมไม่แล้วครับ ไม่มีถูกกว่านี้แล้วครับถ้าจะถูกอีกนู่นครับรอนู่นเลยครับกลางปีครับรอไม่ไหวแล้วครับต้องใช้รถใช่ไหมเอาเป็นว่าซื้อเดือนนี้กับอีก3
ใช่
เดือนผมบอกเลยครับราคานี้ครับได้รถไปใช้ครับใช่
ราคาเท่ากันเลย นี่ฮะบอกเลยว่ารถโกรธเหมือนโหดครับผมนี่ไม่รู้โกรธใครมาครับรถคันละ
โกรธครับ <laughs>
4-5 หมื่นนะฮะ
ซีวิกอันนี้ EL นี่
คันนี้ FC 1.8 EL นะ 1.8 เทอร์โบเอ้ย 1.8 ธรรมดาไม่เทอร์โบแต่ว่าได้ตัวท็อป
ไม่แสนต้นมั้งจะไม่ผิด
ใช่คันนี้ไม่แสนหน่อยเอ้ยคันนี้ไม่หลักหมื่น
หลักหมื่นเหรอ
เดี๋ยวนะแสนปะ
ไม่เยอะคันนี้ไม่เยอะจำได้
100,000ปะ
รถเทิร์นโชว์รูมมาครับ
แต่ว่าได้ล้อแม็กอะไรพี่
RE 30นะฮะดูซิ่งซิ่งจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วครับ ซื้อไปรับสาวนี่บอกเลยนะครับนี่เด็กมหาลัยแต่เด็กมหาลัยส่วนเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ขับรถญี่ปุ่นนะ
ใช่เขาขับยุโรปหมดแล้วเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้
ขับรถยุโรปกันหมดแล้ว รุ่นผมยังขับรถญี่ปุ่นเลย
ไม่ธรรมดา
<laughs> เด็กสมัยนี้เขาเก่งครับเขาขายออนไลน์กัน
นี่ฮะ ใครที่ชอบ HRV นะเรามีสีขาวใช่ไหมแล้วก็มีสีน้ำเงินคันนี้เป็นสีน้ำเงินผมเรียกว่าน้ำเงินนกแก้วนะครับเป็นสีเก่งของ HRV เลยแล้วก็ได้
เฮ้ย ออกแดดมาอีกสีนะผมจำได้
ใช่มันจะออกน้ำเงินม่วงๆใครที่เป็นพวกสายซิ่งที่มันชอบสีกระเปิบอ่ะเนี่ยสวยเลย
มีซันรูฟด้วยอ่ะ
มีซันรูฟด้วย1.8 EL นะครับขายเท่ากันเลยนะครับ 459,000 บาท
เปิดกินลมเปิดกินลมกันหน่อย
นะครับ นี่ฮะ
อีโคก็มีอีโคคาร์ โน้ตนะฮะโน้
นี่ฮะนิสสันโนต
ต สีขาวสุดหล่อมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์หลักหมื่นทุกคัน
ใช่
โครงสร้างเดิม
คันนี้ปี 20 เลย ปีใหม่เลย เป็น
โห
1.2e
รถ3 ปี 2-3 ปี
ใช่ ป้ายแดงรู้สึกจะ 5-6 แสนมั้งคันนี้ขายอยู่
เท่าไหร่เนี่ยขายอะไร
349,000 บาทนะครับผม
ต่อภาษีให้แล้วด้วย
ใช่
หน้าภาษีขาดอยู่ภาษีหมดปีหน้าเลย
นี่
โอ้โห
แล้วก็ใครที่ชอบพวกอีโคคาร์เป็นของโตต้านะจะมี
ข้างหลังมีไหมข้างหลังมีไหม
ยาริสนี่ยาริสเอทีฟ
มี เดินลำบากหน่อยนะเพราะรถแน่นครับ
รถเยอะครับผมช่วยซื้อหน่อยนะครับ ตอนนี้เดินลำบากนะครับ นี่ คันนี้ได้เป็น 17.18 นะ ได้เป็น ATIV แล้วก็ได้แค่ไมล์แค่ 80,000 โล 1.2e นะครับ เป็น ATIV สีเทานี่คือเทาเดิมโรงงานด้วยไม่มีทำสี คันนี้สีเดิมทั้งคันเลย
รถสีเดิมทุกชิ้น
สวยมาก
นี้วีออสตัวเจ ทรงซิ่งนิดหน่อยใส่ล้อโหลดให้นะ ราคาเล้าใจมากคันนี้ปีอะไรเนี่ย
คันนี้ปี 19 ราคาจากหน้าป้ายเนี่ย
เฮ้ย
ผมจำได้ว่า 390,000ถึง 300,000 ปลายนะ
369
ตอนนี้บอกเลยว่าเหลือแค่ 309,000 บาทเอง ได้ Vios ตัว J นะ 1.5J ด้วย
ลดไป 60,000
แล้วก็ได้ล้อแม็กซิ่งด้วย
อ่อย
นี่คันนี้เลยคันนี้
อ่ะ เฮ้ยคันนี้
มาด้า 3 ไม่แค่หลักหมื่นเหมือนกันนะครับ
ไม่น้อยจัด รถปีอะไรอ่ะ
คันนี้ก็ปี 16 ปี 16 ไม่แค่ 90,000 โลรถมือเดียวป้ายแดง ราคาหน้าป้าย 439 เราไม่ขาย เราขายแค่ 379
ราคาบางคันน่ะมันอาจจะไม่ได้ถูกสุดในตลาดนะ แต่ผมกล้าพูดนะบางคันรถมันคือรถที่ไม่น้อยที่สุดในตลาด แต่เราก็ลดให้ทุกคันนะ ลูกค้าบอกเอ้ยราคาค่าขายไม่มาดูสภาพมันก่อนเข้ามาดูเข้ามาคุยกันนะ
สวยมากคันนี้นี่ HRV คันหนึ่งคันนี้นี่เป็นตัว
เอ้ามี HRV เหรอ โอ้
S ใช่ไหมแต่ว่า คันนี้พี่มั่นใจใช่ไหมว่าไม่น้อยสุดในตลาดละ
โหสุดขนลุก
ไม่เท่าไหร่รถปี 15 ไม่ 60,000 โล
ใช้ปีละเท่าไหร่ปีไม่ถึงหมื่นโล
ปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นโลเลย แล้วก็ไม่แท้มี book service ให้เช็คด้วย รถมือเดียวป้ายแดง
รถคันนี้เก็บสีเก็บริ้วรอยธรรมดารถสีดำนะผมบอกเลยนะส่วนใหญ่
รถสีดำ
80% ต้องมีเก็บสีขัดเคลือบ รอยขนแมวอ่ะมันเป็นง่ายครับแต่เรารับประกันรถเราทุกคันอ่ะโครงสร้างอ่ะเดิมนะรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำผมไม่เอามาขายนะครับนะลูกค้าซื้อไปเดี๋ยวกลับมาด่าผม
ใช่ ใช่เวลาที่เรารีวิวเนาะเนี่ยจะมีข้างหลังอีก
ปาเจโร่ยังไม่หมด ตาย มันมีหลายคันจังวะ
มีสี่คัน คันนี้ขับสอง ปาเจโร่ขับสองนะครับ คันนี้ก็โหราคาเห็นราคาป้ายก็ตกใจเนาะ
คนลุกเลยป่ะ
ราคาป้าย 489 ตอนนี้หายไป 80,000อ่ะเหลือ 399,000 บาทนะ
ขาดทุนทุกคันครับ
เออเอาดิ
มากน้อยเท่านั้นเองเอาไปเอาไป
ล ดราคาให้ขนาดนี้
เอาไป นี่เดี๋ยว ดูเสร็จปุ๊บเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดไว้นะติดต่อน้องเมย์กับน้องน้ำได้เลยนะครับน้องสองคน เซลล์ที่ร้านเรานะครับไม่มี ข้อมูลหมกเม็ดแน่นอนครับรายงานตามจริงทุกอย่างเงื่อนไขทุกอย่างครับนี่นะฮะลูกค้าเก่าๆนี่ ทุกวันนี้ยังมาถึงก็ถามหาน้องเมย์น้องน้ำเลยนะโน้ตมี2คันคันนี้ตัว
คันนี้โน้ต VL ตัวท็อปสุดนะครับ ก็เป็นปี 19 เนาะราคาหน้าป้ายมัน
อ้าว
399 ตอนนี้
เดี๋ยวก่อนนะครับ ใครเอาป้ายยาริสมาใส่ครับ
ใช่ครับ399นะฮะ
แต่คันนี้เป็น VL ราคาเท่าไหร่นะ
ใช่ เหลือ359นะครับบางคันราคามันอาจจะไม่ตรงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำรายละเอียดไว้ให้นะครับเพราะว่ามันมี การอัปเดตราคาตลอด
คันนี้อะไร
นิสสันไม่ใช่นิสสันมาด้า3คันนี้ปี19เป็นตัวสุดท้าย Minor Change แล้วเบาะไฟฟ้าแล้ว
เป็นไงเท่าไหร่คันนี้
คันนี้ก็ราคาสะดุ้งเหมือนกัน
เท่าไหร่
ราคาจาก559ตอนนี้เหลือแค่499
โอ้โห 60,000
หายไปทุกคันไม่มี
มี โอ้โหตาย
เขาเรียกว่าไม่มีคันไหนที่ไม่ลดราคาเนาะ
เดี๋ยวให้น้องเมย์พาไปดู เอาน้องเมย์เอาไมค์ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังมี 2-3 คันมั้ง
อ่าใช่เลยค่ะ
ไปเราเดินพร้อมกันเลยไปน้องน้ำ
ค่ะ
SV Jazz ขายเท่าไหร่ครับ
แจ๊ส SV ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวมาดูอันนี้
SV เหลืออะไร
คันนี้เป็นนิสสันเป็น Honda Jazz นะคะตัวนิสสันเบอร์แล้วเห็นไหม
นิสสันเบอร์ครับ
1.5 ตัว SV นะคะ ตัวนี้ตัวท็อปสุดนะคะ แล้วก็รถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทนะ
โห
ผ่อน 5,000 ไปปลายเองอะ
ถูกมาก
ถูกไหมเนอะ
ถูกมาก
ถูกมาก
น้องน้ำพี่ว่าถูกมากเลยนะมา
ค่ะ
NG คันหนึ่งมาหมดละ
เดี๋ยวเดินเข้ามาดูข้างในเลยค่ะตามเข้ามาดูด้านในเลยค่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
นี่คันนี้บอกเลยว่าคันนี้เป็น
โอ้โห คันนี้สวยแจ่ม
Limited Edition ครับ
มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์แสนโลป้ายแดงเท่าไหร่นะป้ายแดง
ป้ายแดงคันนี้พอมันเป็นตัวเทอร์โบใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะมี 6-7 แสนประมาณนี้ไม่
เอา
อันนี้เป็น 1.5 เทอร์โบนะคะ
เหลือเท่าไหร่วะ
ตอนนี้เหลือแค่200,000 กว่าบาท
ผ่อนเดือนอะไรเนี่ย
249,000 บาท
ผ่อนเดือน 5,000 กว่าบาทครับ
เป็นไงครับดูกันมาคร่าวๆแล้วนะดูกันอย่างเร็วนะฮะคลิปสั้นๆไม่ยาวมากเอาเป็นว่าทุกคันเราปรับราคาให้หมดแล้วนะ ราคาเร้าใจมากครับส่งท้ายปีนะครับ คืนกำไรด้วยครับเคลียร์สต็อกด้วยครับนะฮะเราทราบกันอยู่แล้วราคารถมือสองตอนนี้ดีมากนะถ้าจะซื้อใช้นะบอกเลย นะเลือกได้เลยมีทุกคัน เดี๋ยวจัดโปรงามๆเพิ่มเติมให้นิดหน่อยด้วยเข้ามาคุยกันก่อนนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยครับตามช่องทางต่างๆที่เรามีครับ Line แอดแฟนเพจ YouTube TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับมีหมดครับนะถ้าเข้ามาแวะซื้อข้าวฝากพวกผมด้วยนะครับทุกคันขาดทุนหมดแล้วแล้วเจอกันใหม่นะฮะติดต่อน้องเมย์น้องน้ำได้เลยนะครับช่องทางทางร้านเรามีเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะไปแล้วครับครับสวัสดีครับ